ไปเลยมันไม่เหมือนรถยนต์ รถยนต์ต้องถอยเยอะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับพี่โอ๋ไข่ครกกับช่อง eao บ้าบอคอแตก Channel แล้วนะคะ พี่โอได้รับเกียรติจากยามาฮ่านะคะคุณจอห์น ไรเดอร์นะคะ ชื่อทริปว่า NMax Trip with John Rider ค่ะเพื่อนๆ
ๆเอาละหายใจครบอ่ะ
หลังจากทีมงานได้ติดอุปกรณ์กล้องให้กับคุณจอห์น ไรเดอร์แล้วนะคะ ก็ได้ปล่อยตัวสตาร์ทรถโกคาร์ทนะคะ เราก็ได้ขับตามลู่ตามทางที่เขากำหนดนะคะ ก่อนที่จะลงสนามโกคาร์ทนะคะ เจ้าหน้าที่ของสนามโกคาร์ทก็ได้ให้คำแนะนำนะคะ ในการใช้รถโกคาร์ทนะคะ นี่มาดูกันค่ะ ป๊าป๊าก็ขับด้วย น้องน้ำก็ขับด้วยค่ะ ขาวนะคะ ลูกน้ำนะคะ ของครอบครัวตระกูลแม็กเนาะ บอกว่าไม่มีลูกนะ มีการจอดแวะให้แม่ถ่ายรูปด้วยนะคะ น่ารักมากค่ะ
ตอนนี้นะครับก็เรามาถึงที่สนามโกคาร์ทแล้วนะครับ ก็ได้ได้ขับกับคุณจรไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ เจโอนะครับ ก็เป็นรอบที่เจโอจะขับไปก็จะมีคุณจรด้วยนะครับ ตอนนี้ คุณจรอยู่ข้างหน้าสุดนะ ตอนนี้เขาให้เด็กขับก่อนนะครับ มีเด็กเขามาขับนะครับ ก็รอ น้องเขาขับเสร็จก่อนนะครับ เดี๋ยวคนโตค่อยออก นะครับ เริ่มแล้วนะครับ รอบสุดท้ายครับ คุณจรนำขบวนนะครับ ตอนนี้เจ๊โอไปด้วยนะครับ ไปแล้วครับจรไปแล้ว
พี่โอประทับใจในตัวคุณจอห์น ไรเดอร์เป็นอย่างมากเลยนะคะ คุณจอห์นเป็นคนน่ารักกันเองกับแฟนคลับนะคะ นี่คุณจอห์นอ่ะยังสอนพี่โอขับรถโกคาร์ทเลยนะคะ บอกตรงๆว่าพี่โออ่ะไม่เคยขับรถโกคาร์ทนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะ ได้อาจารย์ดีค่ะ อาจารย์คือคุณจอห์น ไรเดอร์นะคะ พี่โอก็ได้ถ่ายรูปกับป๊าป๊า ป๊าป๊าถ่ายให้โอบ้าง โอถ่ายให้ป๊าป๊าบ้าง ถ่ายให้ลูกน้ำบ้างนะคะก็มีได้ถ่ายกับคุณจอนหลายช็อตเหมือนกัน แต่ว่ารูปมันเบลอก็เลยไม่ได้เอาลงในช่องนะคะ ไงฝากกดติดตามพี่โอ๋ไข่ครกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ